รถเข้าใหม่นะ Ford Ranger สองจุดสอง xlt สูงและดุดันไม่เกรงใจใครนะเป็นรถเข้าใหม่ต้องบอกว่ารถคันนี้สวยมากสวยจริงๆนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำชนเบาก็ไม่เคยรถสีเดิมทั้งคันต้องบอกว่าแต่งมาครบแต่งมาพร้อมมากเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกัน ยางก็เปลี่ยนมาใหม่ยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะดอกยางโอ้โหต้องบอกว่าโคตรลึกนะเกือบข้อหนึ่ง นะแล้วก็โช้คด้านในเปลี่ยนมาใหม่ลองเข้ามาดูใกล้ๆ แล้วก็โช้คด้านใน ปีสองพันสิบหกรถวิ่งแค่ เก้าหมื่น กว่าเท่านั้นเอง มองเห็นไหม เก้าหมื่น กว่า รับประกันไม่แท้ ภายใน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control มีควบคุมมัลติมีเดีย แล้วก็แอร์เอ้ยไม่ใช่แอร์แอร์เป็นแอร์แบบออโต้ เกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เขาบอกว่ารถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดสดซิงซิงเลยเมื่อเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยผมให้เด็กล้างแล้วก็อันนี้เอามารีวิวเบื้องต้นให้ดูก่อน อืมต้องบอกว่าคันนี้ สวยมากๆอ่ะใครได้ไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ ผมคิดว่าคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ เพราะมันมันมันครบมาหมดแล้วช่วงล่างดีมากช่วงล่างเยี่ยมมากขับนิ่มมากเมื่อกี้ผมลองขับมาแล้ว ราคาราคายังไม่ได้ตั้งนะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า เลขห้านี่แหละประมาณนี้ ก็เดี๋ยวราคามาผมลงให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน แค่นี้แหละ